ก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับสูตรหวยยี่กี่ Dog lotto AI นะครับมาอยู่กับสูตรหวยแม่นๆนะครับหาเงินง่ายๆได้ทุกวันนะครับ ตัวสูตรจะเป็นการคำนวณสูตรหวยด้วยระบบ AI ครับ AI จะคำนวณและวิเคราะห์ตัวเลขให้นะครับเปิดสูตรขึ้นมานะครับแล้วก็เลือกห้องกันก่อนเลยนะครับห้องที่ดีที่สุดจะเป็นห้องที่มี แถบสีเขียวแล้วก็แถบสีน้ำเงินขึ้นพร้อมกันแบบนี้ครับอย่างห้องที่2นี้นะครับ1ห้องนะครับห้องที่2ครับ ส่วนห้องที่มีเฉพาะแถบสีน้ำเงินแบบนี้นะครับต้องเดินสูตรด้วยการแทงทบนะครับใครจะเล่นห้องนี้ต้องเดินสูตรด้วยการแทงทบนะครับตัวสูตรจะผิดไม่เกิน3รอบติดต่อกันนะครับหากไม่เข้าสามารถแทงทบได้ทันทีครับนี่ครับดูด้านล่างสถิตินะครับตรงนี้ครับสำหรับห้องเฉพาะแถบสีน้ำเงินแบบนี้ครับจะผิดไม่เกิน3รอบติดต่อกันครับนี่ครับจุดสีแดงคือไม่เข้าครับจุดสีเขียวรูปยิ้มคือเข้านะครับนี่ครับ1 2 3นะครับแบบนี้นะครับ ถ้าไม่เข้าก็สามารถแทงทบได้ทันทีนะครับจะผิดไม่เกิน3รอบติดต่อกันนะครับส่วนห้องที่ดีที่สุดห้องนี้นะครับห้องที่2ครับขึ้นแถบสีเขียวและแถบสีน้ำเงินแบบนี้ครับตัวเลขจะตัวสูตรจะเข้ามากกว่าผิดนะครับหากไม่เข้าก็สามารถแทงทบได้ทันทีนะครับเดี๋ยวเราไปแทงตามกันเลยครับห้องนี้นะครับห้องที่2ครับ2ตัวบนรอบที่42ครับ สูตรนี้ใช้ได้ดีกับเว็บนี้ครับเป็นเว็บเฮียหมานะครับ ไปที่แทงหวยครับแล้วก็ยี่กี่เฮียหมาครับออกผลทุกๆ5นาทีครับนี่ครับ กด2ตัวบนครับเอามาดูที่ตัวสูตรนะครับตัวสูตรนะครับให้เลขคู่รูดหลังครับเลขคู่รูดหลังครับไปเลยครับ กด2ตัวบนครับมาที่รูดหลังครับเลขคู่รูดหลังครับ0 2 4 6 8นะครับ นี่ครับ เลื่อนกดใส่ราคากดยืนยันส่งโพยได้เลยนะครับเรียบร้อยครับนี่ครับสำหรับเว็บนี้นะครับก็จะมียี่กี่ให้แทงตามทั้งหมด264รอบนะครับออกผลทุกๆ5นาทีครับแอดมินก็ตามรอบที่43นะครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับเดี๋ยวรอออกผลอีก1นาทีครับค่อนข้างที่จะออกผลเร็วครับ ออกผลทุกๆ5นาทีครับสำหรับเว็บนี้นะครับ กลับมาดูที่ตัวสูตรนะครับก็ไม่ต้องคิดคำนวณอะไรให้ปวดหัวนะครับก็เปิดสูตรขึ้นมาแล้วเจอห้องแบบนี้แล้วก็ซื้อตามรูดตามได้ทันทีนะครับ นี่ครับ สถิติขึ้นมาแบบนี้นะครับสีเขียวแบบนี้ครับโอ้โหนี่ครับเข้ามาเรียงๆครับ6 7 7รอบติดต่อกันครับนี่ครับสถิติด้านล่างตรงนี้นะครับ นี่ครับล่าสุดนะครับเข้ามา2รอบติดต่อกันครับเดี๋ยวเรามาลุ้นรอบที่3นะครับ รอบนี้ครับเดี๋ยวเรามาลุ้นรอบที่3กันครับ นี่ครับ3รอบติดต่อกันหรือเปล่านะครับรอบนี้ครับหากไม่เข้าก็สามารถแทงทบได้ทันทีนะครับ ไม่ต้องรอให้เสียเวลานะครับซื้อตามรูดตามได้ทันทีครับ สถิติหวยแม่นๆนะครับแล้วก็ตัวสูตรแม่นๆแบบนี้ครับ นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ครับก็จะมีรายงานผล15รอบล่าสุดให้ดูย้อนหลังนะครับ เลขท้าย2ตัวบนออกอะไรบ้างนะครับนี่ครับ ล่าสุดออก19นะครับ สำหรับใครชอบเบิ้ลก็มีครับนี่ครับโอ้โห6622ครับ88ครับอ๋อ เลขเบิ้ลค่อนข้างที่จะมาถี่นะครับ สำหรับตัวเว็บนี้ครับ นี่ครับเปิดสูตรขึ้นมาแล้วก็ซื้อตามรูดตามได้ทันทีนะครับนี่ครับ หากไม่เข้าก็สามารถแทงทบได้ทันทีครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นนะครับนี่ครับ ออกผลมาเรียงครับ รอบที่42นะครับ นี่ครับ ลุ้นรอบที่3นะครับมาไหมครับรอบนี้ครับโอ้โหนี่ครับเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับเข้ามาแล้วครับสถิติเข้ามาแล้วครับนี่ครับ1 2 3นะครับ3รอบติดต่อกันครับโอ้โหนี่ครับ เข้ามาแล้วครับ3รอบติดต่อกันครับถูกนะครับรอบนี้ครับเราไปดูที่หน้าเว็บกันก่อนนะครับจ่ายมาหรือยังครับ ไปที่โพยหวยนะครับเรียบร้อยครับ มายังครับยังไม่ขึ้นนะครับ ยังไม่ขึ้นครับนี่ครับยังไม่ขึ้นครับ เดี๋ยวรอจ่ายสักครู่นะครับนี่ครับแต่สถิติเข้ามาแล้วนะครับเข้ามาแล้วครับ นี่ครับ เลขคู่นะครับรูดหลังครับนี่ครับถูกไปแล้วครับนี่ครับ76ครับ76ครับนี่ครับ76ครับ เรียบร้อยนะครับรอบนี้ครับก็เข้าแล้วครับถูก76ไปนะครับรอบที่42นะครับ นี่ครับ หาเงินง่ายๆกับสูตรหวยแม่นๆแบบนี้ครับ กับสูตรหวยยี่กี่ Dog lotto AI นะครับ หากใครสนใจสูตรนะครับแล้วก็ สูตรเข้าง่ายๆหาเงินแบบนี้นะครับก็ add ไลน์เข้ามาครับ @doglottoai ครับใส่แอดนำหน้าเข้ามาด้วยนะครับสะกดตามนี้เลยครับ @doglottoai ครับใส่แอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะครับ ขอสูตรนะครับช่วงนี้ก็เปิดให้ใช้ฟรีครับเอาเงิน สูตรไปใช้หาเงินง่ายๆกันได้เลยครับนี่ครับ นี่ครับส่วนน้องห้าก็เริ่มจะมาสวยนะครับห้องที่มีเฉพาะแถบสีเงินแบบนี้ครับ ถ้าเล่นห้องแบบนี้ต้องเดินสูตรด้วยการแทงทบเท่านั้นนะครับหากไม่เข้าแทงทบได้ทันทีครับ ตัวสูตรจะผิดไม่เกิน3รอบติดต่อกันครับนี่ครับมีสลับแดงมาครับแล้วก็เขียวมายาวๆครับ จังหวะนี้ก็5รอบติดต่อกันนะครับสวยๆครับถูกหวย5รอบ5งวดนะครับ เขาเรียงๆมาแบบนี้ครับสำหรับห้องที่ดีที่สุดนี่ครับห้องที่มีเฉพาะแถบสีเขียวแล้วก็แถบสีเงินขึ้นพร้อมกันแบบนี้นะครับ ตัวสูตรจะมีความแม่นยำสูงแล้วก็จะผิดไม่เกิน3รอบติดต่อกันนะครับหากไม่เข้าสามารถแทงทบได้ทันที นะครับนี่ครับ เข้ามาแล้วนะครับนี่ครับเข้ามา1รอบนะครับง่ายๆครับก็ซื้อตามรูดตามได้ทันทีครับนี่ครับสถิติยังขึ้นมาสวยๆแล้วก็ตัวห้องยังขึ้น สีแบบนี้ครับก็ซื้อตามได้อยู่นะครับ หาเงินง่ายๆได้ทั้งวันแบบนี้ครับกับสูตรหวยยี่กี่ Dog lotto AI นะครับอย่าลืม add ไลน์เข้ามานะครับ ก็เอาสูตรไปใช้หาเงินได้ทุกวันนะครับกับสูตรหวยยี่กี่ Dog lotto AI ครับขอให้ทุกคนโชคดีรวยๆครับสวัสดีครับ